Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า Blue Power สอง คันนี้นะครับ ราคาสุดพิเศษเพียง เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นออกรถฟรีดาวน์ไม่ต้องดาวน์แม้แต่บาทเดียวออกรถได้ทุกที่ทุกจังหวัดในประเทศไทย มาครับวันนี้มาแพ็คคู่กับ Isuzu Mu เซเว่น นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ปี สองพันสิบเจ็ด สีบรอนซ์เงินมาหนึ่งคู่วันนี้จัดราคาโปรโมชั่นเรามาดูเลยกันดีกว่าครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า Blue Power รถเดิมบอดี้เดิมทั้งคันน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับ ไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น รับประกันหลังการขายทุกคันทั้งโครงสร้างบอดี้ตัวถังเครื่องเกียร์ต่างๆนะครับอ่ะมาดูภายในกันครับ ภายในเป็นเบาะหนังแท้สีครีมนะครับ เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multifunction cruise control กุญแจรีโมท เกียร์ออโต้ ดี วี ดี นะครับ มาดูเบาะด้านท้ายนะครับ สามารถพับเก็บของได้ เป็นรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัว บรรทุกของสิ่งของได้ เบาะแถวสาม สามารถพับเรียบได้นะครับ คุณลูกค้าเนี่ยครับ วางของขนของบรรทุกนั่งได้ขนของใส่ได้อะรถคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ทั้งสองคัน มีอยู่ สอง คันเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ทั้งคู่นะครับ Blue Power หนึ่งจุดเก้า ต้องบอกได้ว่าราคา สอง คันนี้นะครับ เรามาจัดราคาโปรโมชั่น ถูกที่สุดในตลาดถูกที่สุดในรุ่นแน่นอนกับ Isuzu Mu เซเว่น นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เครื่อง ดี ดี ไอ นะครับ ราคาวันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษขายเพียง เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทยกคู่นะฮะ คันละ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฝากติดตามไปด้วย Panda Speed ศรีนครินทร์เราเป็นโชว์รูมรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดบนถนนศรีนครินทร์มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Panda Speed Drive Your Dream ขับเคลื่อนความฝันของคนที่ฝันอยากจะมีรถ